เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเอาไป เช็ดเค ขอบคุณหนึ่งวีด้วยนะครับผมคนจริงคนจริง วี ไอ พี เก่าผมเองอะ <laughs> เฮ้ยสักหนึ่งลูกป่ะเฮ้ยเฮ้ย ยอก ผมจะพิมพ์ดีปะวะ สวัสดีพี่พิมพ์แพ้ด้วยนะ พี่ว่าไงนะ เอาเฮ้ย
ขอ โทษ ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ
อันน่ามีไม่รู้ ผมให้พี่รู้ทีหลังดีกว่า อะไรอ่ะคืออะไรงง ไม่คือคือคือนัดอะไรกันไว้งง ไม่ไป จี เอส แอล ครับไปพรุ่งนี้ครับไปพรุ่งนี้วันดีโปเต้ด้วยนะครับผม เราจะไปเดินไหนก่อนพรุ่งนี้ user ไปกี่โมงอ่ะ ดีพี่นัทด้วยพรุ่งนี้ user ไปกี่โมงอ่ะผมถาม user พรุ่งนี้ไปกี่โมง สิบโมง ตีห้าตีสาม ไปไม่ได้อ่ะร้องไห้โอ้ยพี่โม้ย ที่ผมคุยด้วยเหรอ ถามตรงๆไงไม่ได้ถามเรา หยอกหยอก เราไม่ตลกนะ เน่
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
โจโจ
มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน
เดี๋ยว ดีมไปงานเกมพรุ่งนี้เหรอ ใช่ครับ พี่ไปวันไหนอะ อะไรอะดูหล่อ เบอร์มาดิ เดี๋ยวโทรหา เบอร์อะไรดีวะไอเซอร์ <coughs> เบอร์ หนึ่งเก้าหนึ่ง
ก็บอกแล้วนะเตือนแล้วนะเล่นอย่างนี้หัวใจ
เจ๊เจ๊ เฮ้ยยังไงขอบคุณจริงๆนะครับหนึ่งวีจากแน็กนะครับผม เบอร์รองเท้าครับพี่ ผมนี่เงือบเลย เฮ้ยรอรอรอ ตอนนี้มีใครอยู่งานเกมบ้างไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืม save ก่อนอืม มองไม่ทันหรอก มองไม่ทันหรอกจริงๆ ไม่มีใครมองทัน <coughs> พี่ผมอยากให้พี่ไปครับ จุดๆๆหมายถึงว่ามันเป็นความลับที่อยู่ในใจไง user เออ มีความลับที่อยู่ข้างในไง เราจะพาเธอ มันมีปะวะนะ เฮ้ยมันน่ามีนะ user เฮ้ยรอดูรอดูรอดู <coughs> ระวังนี้ อะไรอ่ะ ใช่ครับพี่ไปวันไหนอ่ะวันที่สาม อุ้ยขอบคุณหนึ่งแหวนจากคุณยาสุโอะนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ เฮ้ยแน็กโชว์นะโชว์สักแถบฟ้าดิแน็ก โชว์เขาไปหน่อยโชว์เขาไปหน่อย วันที่สาม แป๊บนะ ผมรู้แล้วทำไงดี แป๊บนึงแป๊บนึง อ่า เพิ่มเสียงพัดลมกัน คือ คือพี่แบมเอาตรงนะพี่ผมไม่ได้ไปวันที่สามหรอกตอนนี้ผมอยู่นอกงานเนี่ยกำลังเข้าไปที่ไบเทคเนี่ยพี่ โอ้ขอโทษด้วยนะพี่ ผมมาวันนี้อะดิพอดีพ่อผมไม่ว่าง เดี๋ยวผมเข้างานกันนะพี่ <coughs> อ้าว อ้าวแล้วทำไมข้อความไม่ขึ้นน่ะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้อความไม่ขึ้นเฮ้ย ส่งจริงมะเนี่ย อ้าวทำไมข้อความไม่ส่งให้อายุธเฮ้ย กามอย่าบอกนะผิดคนนะ เอาอีกสักรอบ พี่ครับ คือที่ผมบอกว่าผมไปวันที่สามอะ ความจริงอะผมไปงานเกมวันที่สองครับพี่เนี่ยผมตอนนี้ผมอยู่ที่ เนี่ยจะเข้าไบเทคกันเนี่ยพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมนี่ก่อนเดินเดินเข้าไบเทคก่อนขอโทษด้วยนะพี่เอาไว้เจองานหน้าดีกว่าพี่ จุ๊บจุ๊บ สุดยอดครับผม ฮะ เฮ้ยคุณยาสุโอะของจริงของจริงเว้ย ขอบคุณคุณยาสุโอะด้วยนะครับมาหนึ่งหมาหมุน เดี๋ยวคุณยาสุโอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเออ user ครับตอนนี้ทอกทอกมันอัปเดตใช่ไหมครับ user ใช่ไหมครับผม อะไรอะ
พี่ครับ
แป๊บนึงขอบขอบคุณคุณยาสุโอะมาก
คือที่ผมบอกว่าผมไปวันที่สามอะ ความจริงอะผมไปงานเกมวันที่สองครับพี่เนี่ยผมตอนนี้ผมอยู่ที่ เนี่ยจะเข้าไบเทคกันเนี่ยพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมนี่ก่อนเดินเดินเข้าไบเทคก่อนขอโทษด้วยนะพี่เอาไว้เจองานหน้าดีกว่าพี่ จุ๊บ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเขาบอกว่าพรุ่งนี้ไปก็ได้ว่าง คือ ยังไงขอบคุณคุณยาสุโอะจริงๆนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพรุ่งนี้ เพราะผมติดงาน โอ้ยขอบคุณคุณยาสุโอะนะครับ คุณยาสุโอะ สนใจอีกหนึ่งเพชรเปล่า หัวฟ้าไปเลยอีกหนึ่งเพชรอ่ะ สนเปล่าคุณยาสุโอะ ทอล์กทออัปเดตใช่ครับไม่เป็นไรอ๋อ ฮะคือยังไงวะยุทธพอดีเลฟครับดีไม่ได้ไปงานเกมผมไปพรุ่งนี้ผมไปพรุ่งนี้ผมไปพรุ่งนี้ คือยังไงวะผมอะ พี่ไปเฉยๆ ไปเดินเล่น อ๋อ แป๊บนึงนะ อ๋อ
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
ดูดูไว้ดูไว้
มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้
ดูไว้
โปรดเธอนะขอวอน
โอ้ยขอบคุณสิบลูกอมนะครับจากคุณเพสนุพงศ์ เพ ดีว่าไงพี่เพสนุพงศ์ แล้วขอบคุณนะครับสองลิงจากคุณ DMR เฟมากนะครับผมมากนะครับผม พี่แปมอยู่ในห้องนี้ครับไหนไหนลากมาดิไหนไหน